อะไรสิจ๊ะไอ้ตัวน้อย
อ่ะมาเดี๋ยวแม่จะเอาของใส่นะคะใหญ่มากแข็งแรงใช่ไหมคะ
แข็งแรง นัวอย่างก้อนหินสัก โลนึงอะค่ะ
กระโปรงสวยงามมากเลยพี่วังอยากใส่อ่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาทำมหาเซอร์ไพรส์ที่แม่กำลังจะจัดให้เราค่ะ
ไม่ใช่เลย ไม่มีเซอร์ไพรส์เลยค่ะ
อะไรแล้วทำไมอ่ะ
แม่จะให้ฝึกรีวิวดีไหมคะวันนี้ ใส่เดี๋ยวแม่จะใส่ของไปในถ้วยดีปะฝึกรีวิวดีไหมคะ
ไม่ดี
อ่ะ โอเค
โอเคเราไปหันหลังหันหลังสิจ้าไอ้ตัวน้อย
ไป อ่ะมาเดี๋ยวแม่จะเอาของใส่นะคะ อ่ะโอเคสลับเรียบร้อยแล้วค่ะ อ่ะใครเลือกถ้วยไหนอ่ะพี่มินดาเลือกถ้วยนี้อ่ะน้องมิลินเลือกถ้วยนี้ โอเค หนึ่งสอง
ช้อน ค่ะ
สามเปิดขึ้นมาเลย ฟิว
ช้อนเหมือนกัน
ช้อนทำมาจากอะไรคะสแต
ฉันทำมาจากโลหะค่ะ
นเลสนะคะ
ใช่ค่ะ
เอาไว้ทำอะไรได้บ้างคะอ่ะ
อันนี้เอาไว้กินเอาไว้ตากกับรุ่นคนอื่น
ตัก สอง อ่ะต่อไปนี่อะไรคะ
นี่เป็นช้อนยาวค่ะแต่ใช้กินกับข้าวไม่ได้เพราะอันนี้เอาไว้กินขนมเค้กค่ะ
อ่ะปะมา ชิ้นแรก อันเจ็บอ่ะชิ้นที่หนึ่งอ่ะชิ้นที่สองหมุนกลับด้านไป
กระด้านกระด้านกัน
เดี๋ยวหาของก่อน อ่ะโอเค ชิ้นที่สองเสร็จแล้วค่ะไปเลย
ไม่เจ้าวันนี้
อ่ะสลับกันไหม
ไม่ใช่เหรอไม่เป็นไรเอานี้ก็ได้
น้องอยากสลับไหมคะ
อันนี้เลยค่ะอันนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม
โอ้นี่คืออะไรคะ ตัวนี้คืออะไร
แรดค่ะ
แรดค่ะแล้วตัวนี้คืออะไรคะ
จีราฟ
<laughs> จีราฟกับแรดนะคะเอาไว้ทำอะไรอันนี้เป็นอะไรคะเป็นพืชหรือว่าเป็นสัตว์คะ
เป็น animals ค่ะอันนี้เป็นสัตว์กินพืช
เป็นสัตว์กินพืชใช่ไหมคะ
อันนี้เป็นสัตว์กินพืช
หอยเซ็งเลยฝนตกเนี่ยมันน่าจะตกเล็ง
ยังไปกะหรี่ปั๊บ
ไปเร็วเร็วเร็วเข้าบ้านเข้าบ้าน
ยังกะหรี่ปั๊บตายทุกคน
ไปเร็ว ตะกี้จะเป็นอะไร
เรา ฝนตกก็เลยเปลี่ยนสถานที่ถ่าย
ก็เลยต้องเข้ามาอยู่ข้างในบ้านใช่ป่ะคะ
ใช่ค่ะ
โอเคเริ่มต่ออ่ะมา ไหนของใครอะไรเอ่ย
หนู
อ่ะหนู
แรดนะคะมี
แล้วยังไงอีกมีอะไรบ้างคะ
แล้วมันมีเขาค่ะเขาแหลม
อันนั้นเขาเรียกนอค่ะคุณ
ๆค่ะ
นอค่ะแล้วมีอะไรอีก
มันตัวใหญ่ๆมันจะแข็งแรง
ใหญ่มากแข็งแรงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ มั่วอย่างก้อนหินสักโลนึงอะค่ะไม่รู้หรอกนะคะ
ตัวอะไรคะแมวหรือเปล่า
จีราฟค่ะคอมันใหญ่ๆคอมันจะยาวแล้วก็มันจะมียาวเหมือนกันนะคะไม่ได้ยาว
จีราฟเป็นยังไงคะ อืม
มัน ตัวลายๆค่ะเอาเก็บ
อ่ะหลับตาค่ะหลับตา
อันนี้ค่ะ
หันไปหันไป เรียบร้อยแล้วค่ะอย่าเพิ่งนะ
เอ้ยอันนี้อะไร
หนูคิดว่าข้างในจะเป็นอะไรคะ
ไม่รู้อ่ะ
อ่ะต่อเปิดได้เลยเปิดยังคะ
หนึ่งสองสาม เหมือนกันตลอดเลยนะ
อ่ะให้บอกมาซิมันคืออะไรคะในมือหนูคืออะไรบ้างคะ
เนี่ยไข่กับยูนิคอร์นค่ะยูนิคอร์นของหนูค่ะ
ตัวอะไรคะชื่ออะไร
อันนี้เป็นไข่เป็ดค่ะทำมันนี้ อันนี้ไข่เป็ดนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ
อ่าฮะ
ไข่เป็ดค่ะ อ่ะ
แล้วตัวนี้คืออะไรคะ
อันนี้ยูนิคอร์นค่ะ เป็นชื่อว่า
เลบูแด
Rainbow Dash
ติ๊กตอกติ๊กตอกเอางงละงงละงง
Twilight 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 Sparkle
โอ้โห อ่ะต่อไป หลับตา
ใช่ ตาตา
อ่ะโอเคมา เร็วๆมีนายกมือขึ้นอย่าเพิ่ง เฮ้ย ระวังนะระวังมันกัดมินมินมิน ตุ๊กแกหรือเปล่า
ทำไมตะกี้แม่บอกว่าน้องบอก
อุ้ย เฮ้ย เห็นยัง เฮ้ย นั่นไงนั่นไงพร้อมเปิดยังถ้าสมมุติว่าเป็นงูหรือเป็นตัวอะไรเด็กๆต้องวิ่งเลยนะ
หนึ่งสองสาม
อะไรอ่ะ
น้องของหนูสีเหลือง ของหนูสี
ไหนแม่ขอดูหน่อยมันคืออะไรคะ
มันอาจจะมีหลายชุดก็ได้นะนี่ค่ะเป็นเจ้าหญิงค่ะ
ใช่จะบอกว่าอะไรรู้ไหมอันนี้ลูกละแค่21 บาทเองนะคะข้างในจะมีอะไรบ้างเนาะไหนดูซิ
นี่ค่ะหนูแกะ
อ่า
อันนี้ก่อนนะคะ
โอเคค่ะ อืม
มาแล้วยู
โอ้ชุดสวยจังเลยอ่ะ
นี่แกะได้แล้ว
ว้าวของมินดาเป็นเจ้าหญิงของมิลินเป็นเปรี้ยวๆใช่ไหมคะสาวเปรี้ยวปะเนี่ย
อุ้ยของหนูเป็น ของหนูเป็นเจ้าหญิงเหมือนกัน มีคับเค้กคัพเค้ก
เค้กครับเค้กก็มีเหรออุ้ยน่ากินจังสวัสดีฉันเป็นพระราชาให้ก็ได้นะ
ค่ะได้ค่ะ ไม่เอา
น่าให้พี่บังเป็นพระราชาให้เถอะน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 ะ
ไม่ได้
ว้าวกระโปรงสวยงามมากเลยพี่บังอยากใส่อ่ะ
เฮ้ยคนตัวใหญ่เกิน
ไม่เป็นไรพี่บองใส่แค่ขาข้างเดียวก็ได้เนาะ
พี่วังไม่มีขา
นี่ไงฉันมีแขนฉันมีเอวนะฉันเต้นให้ดู
เอาเต้น
อ้าวเป็นไงล่ะ
เอ นี่ไม่ใช่เวลาเต้นระบำนะ
เอาเหรอ
คุณนาย
โอเคพอก่อนพี่บอง โอเคพี่บองหยุดก่อนก็ได้นะว้าวตัวนี้ก็น่ารักมากเลย
พาทีไม่เอานะ
น่ารักสุดๆฉันชอบกระโปรง
เอาไปทับทิม
อ้าวสวัสดีคนสวยแต่งตัวเสร็จแล้วเหรอ น่ารักจังเลย
ใส่ตั้งนานแล้วล่ะ
ว้าวไหนขอดูชุดหน่อยสิมินดาขอดูหน่อยใกล้ๆแป๊บนึง
ชุดแม่สวยจังนี่ชุดของหนูสวยไหมคะคุณแม่คะ สวย อุ๊ยกระโปรงปลิวแฮนี่
กระโปรงปลิวเลยเหรอคะขอดูกระโปรงปลิวหน่อยได้ไหมคะ
สวย
ว้าว so beautiful มากเลยค่ะ
อยาก
อ้าวอยู่ดีๆทำไมเจ้าหญิงมาเต็มไปหมดเลยอะคะ
อันนี้ตัวเก่า
ตัวเก่าใช่ไหมอะแล้วเดี๋ยวเราเอาตัวเก่ากับตัวใหม่มา เล่นกันดีไหม ดีไหม
ไม่อยู่เนี่ย
โอเค ไปเล่นกันกัน
ที่นี้จบแล้วค่ะ
งั้นเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยว
นี่อีกคนนึง
คลิปหน้ารวมตัวเจ้าหญิงเนาะโอเค บ๊ายบายค่ะทุกคน
อันนี้ บ๊ายบายเราขอตัวไปประกอบเจ้าหญิงก่อนนะคะ
แม่